<coughs> เอาโอเคครับสวัสดีครับผู้ชมทุกคนทุก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านนะครับนี่อยู่กับผมโอนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft One Block กับสัตว์สยองกลางคืนนะครับผมกลับมาแล้วกับ อี พี สอง <laughs> ไม่ได้อยาก คือผมไม่ได้อยากมาเล่นตอนกลางคืนนะผมผมกลัวนะผม <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับอืเปิดคลิปอือหืออือหือเปิดคลิปมามึงเล่นกูก่อนเลยเหรอ <laughs> เปิดคลิปมามึงเล่นกูก่อนเลยเหรอ อ่ะโอเควันนี้ละครับเราจะทำการทำสำหรับพื้นที่ฟาร์มสวนฟาร์มสัตว์นะครับเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มสัตว์ ฟาร์มสวนพวกฟาร์มของฟาร์มข้าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนฟาร์มสัตว์นี้ขอคิดก่อน ว่าเราจะทำยังไงดีให้ปลอดภัยนะครับผมเพราะว่า คือพวกนี้มันจะเกิดได้ตามพื้นสีเขียวนะครับ หรือว่าจะเกิดในที่มืดก็ได้แล้ว ยังยังมันยังไม่เลิกนี่ครับผมอ่ะมันจะมีกวนเกณฑ์ตุ้ยมันจะกวนๆผมอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งนะ <laughs> อ่าก็เดี๋ยวเราจะทำขยายพื้น อยากอยากยังไอ้นี่ยังไม่เลิกอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่นะครับเพื่อสำหรับทำ สวนเนาะอ่า เราจะเป็นพวกสวนข้าวมากกว่าตอนนี้เพราะเราต้องการอาหารนะครับผมอ่า โอเคตอนนี้ผมลง add-on ตัดไม้มาก็สบายเลยแต่ถามว่าสบายไหมไม่ <laughs> คำตอบคือไม่นะครับผม มันก็ไม่ได้สบายอะไรขนาดนั้นนะครับผม อ่าแล้วผมก็ได้ลงอันนี้มา โอเค อันนี้นะครับเวลาผมถืออุปกรณ์ของ พวกเอ่อไม่อันเนี้ยอันเนี้ยแล้วก็พวกอุปกรณ์ค้อนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับผมเคียวเคิร์ลก็ได้นะ มันแล้วเวลาผมกด shift นะครับผมผมต้องปักอันนี้ก่อนอ่าแล้วก็กด อันนี้ได้ไหม เอาไม่ได้ออกกดไม่ได้นะครับให้กด นี่ พวกอุปกรณ์พวกเคียวไม่ก็ไม้คล้ายๆไม้เท้าเนี่ยนะครับแล้วกด shift อ่าต้นไม้ก็จะโตขึ้นมาทันทีนะครับผมถือว่าประหยัดนะอย่างนี้ถือว่าประหยัดใน ประหยัดการปลูกต้นไม้ เพิ่มเลยนะครับผมอ่า อย่างนี้สบายอย่างนี้สบายนะครับผม อ่ะ อุ้ยลืมไปต้องถือต้องถืออ่า เรียบร้อยนะครับผม สวย แต่มันจะไม่สวยตอนที่ว่ามันมีอะไรมาเกิดแถวนี้แหละ <laughs> นะครับผม อันนี้ต้องระวังนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บอ่า pickaxe ไปก่อนเดี๋ยวอันตรายอันตราย pickaxe นี้อัน pickaxe diamond ซะด้วยนะไม่ใช่ pickaxe เฮ้ยไม่ใช่ pickaxe อย่างอื่นนะ ถือว่าอันตรายนะผมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ ผมต้องเอาหินก่อนอ๋ออู้อันนี้ทองเลยเหรอ ทองเลยเหรอ ถ้าตกไปนี่มีฮา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะทำพื้นที่สำหรับปลูกข้าวนะเพราะว่าตอนนี้เรามีอ่าอ้าวไม่มีเมล็ดข้าวหรอมีแต่เมล็ดฟักทอง อืมก็ได้นะเมล็ดฟักทองเหรอ เฮ้ยเรามีเมล็ด potato ไงโอเค นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำอุ้ยอุ้ย เฉียดเฉียด อุ้ยมันเฉียดนะเมื่อกี้นะมันเฉียดมากเลยนะครับผม อ่าอันนี้มึงอันนี้มันหลอกกูไม่ได้แล้วมันหลอกผมไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขออนุญาตปูพื้นที่ก่อนเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตรงเนี้ยได้ละกว้างละ กว้างแล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่าปัญหาคือเราไม่มีน้ำครับ ใช่ครับ ปัญหาคือเราไม่มีน้ำ นั่นเอง ซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดมันสามารถผลิตน้ำได้ มันมีพื้นที่ มันมีอุปกรณ์สำหรับทำ เอ่อ พวก เอ่อ เปลี่ยนให้ใบไม้เป็นน้ำนะครับ แต่ว่ามันใช้อุปกรณ์พวก เอ่อ แร่ เอ้ย ไม่ใช่แร่สิ มันจะเป็นพวก เอ่อ ดินเหนียว ไม่ใช่มั้ง ถ้าจะไม่ผิด หรือเปล่าวะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมลองดูก่อนนะครับผม โอเค คือเหมือนจะเกิดบั๊กนะครับผม <laughs> เออบั๊กอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห จบ จบละ ผมว่าผมต้องหา หาบล็อกที่ผมต้องการแล้ว ไอ้บล็อกดินเหนียวนะครับ ไม่งั้นผมทำอุปกรณ์ต่อไปไม่ได้ เนาะ เพราะเราไม่มีน้ำไง ปัญหาคือไม่มีน้ำนะครับ เนี่ย เสียดาย เสียดาย ไม่แต่เรามีผึ้งเนี่ย เออว่ะ แต่ผึ้งมันก็ต้องใช้ดอก ดอกไม้ไม่แค่ดอกเดียว อืม แย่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  นะครับผม โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราก็ทำพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ไปเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันต้องใช้เยอะอยู่แล้วไง ต้นไม้อะ เพราะฉะนั้นใช้อีกแค่สามต้นพอ นะฮะ อ่า ตอนแรกจะมาทำพื้นที่ปลูกข้าวซะหน่อย อุ้ย อุ้ย เอ้ย ไม่เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ปึ๊บ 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 โอเค อืม โตทีละสองต้น ในตัวไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี ไป เอาอันนี้มา อ่า โอ๊ะ เกินมาหนึ่ง ไม่เป็นไร เอานี้ แล้วก็เอาเหล็กมา เหล็กสาม โอเค อ่ะ โอเคครับ เราก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ เอาเดี๋ยว ผมจะอัพ ผมจะคับแอค มา ดันไปคับแอคมาแทน What the ตายแล้ว เสียทรัพยากรเหล็กฟรีอีก โอเค สำหรับวันบล็อกนะครับ มันจะช้ากว่า ตอนเช้ามันจะช้า มากนะครับ แล้วมันอยู่นาน ตอนกลางคืนก็ไม่นานมากมากนะ ก็เร็วอยู่ ในประมาณ ในระดับหนึ่งนะครับผม อ๋อ เดี๋ยว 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 โอเค ครับ ตัดไม้ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาตฟาร์มไม้ทำ สำหรับไว้ทำบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคครับตอนนี้เราได้ไม้มาหนึ่งเอ่อประมาณสามกองกับหกอันเนาะก็ถือว่าพอแล้วล่ะนะครับผมสำหรับการสร้างบ้านนะครับผมอ่าโอเคเราก็จะได้ประมาณนี้สำหรับไม้สร้างบ้านเนาะ อ๋อเราได้เยอะอยู่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง ทำพื้นสแลบใช่ไหมเพื่อป้องกันไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวนะ เอานี้มา เอานี้มาแล้วก็ เอาอย่างนี้แหละถูกแล้ว เอออะไรวะเนี่ยเอาอย่างนี้แหละถูกแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอันนี้มาครับบล็อกไม้อ่า โอเคแล้วก็ต้องทำเป็นบล็อกไอ้นี่ด้วยนี่เอ่อ ทำเป็นแบบอันเนี้ยประตูเปิดอุ้ย อ่ะทำเป็นแบบเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้พวก สัตว์ที่มันจะไปกลายเป็นกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายตอนกลางคืนเนี่ยมากระโดดใส่ผมนะครับผม อ่ะแต่ตอนนี้ยังแสงสว่างอยู่เลยยังไม่กลางคืนนะครับ คาดการณ์ว่าเขาจะให้เราเตรียมพร้อมก่อนเราจะโดนโจมตีเนาะ เอ่อไม่มีไม้อื่นเลยเหรอ ไม่มีเลยฮะเพราะฉะนั้นผมต้องใช้อันนี้แหละ เอาไปซัก นี่แล้วกัน เฮ้อเฮ้อ สามอัน เฮ้ยล่วงไหมไม่ล่วงอู้ยเฉียดฉิว โอเคครับผมเราก็วางงี้ หนึ่งสองสามโอเคแล้วก็วางบล็อกสแลบไว้สักสามอันใช่ไหม อ่า ปึ๊บ เฮ้ยอย่าล่วง จะได้ของอ้าวล่วงไปแล้วหนึ่ง โอ้ไม่เป็นไร อ่ะนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยวะ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอานี่ขึ้นมา เฮ้ย <laughs> ล่วงไปแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ยอ๋อโอเคยังได้หนึ่งอัน โอเค ไปครับ <laughs> โอ้เสียไปสองอ่ะมาได้อยู่ อ่ะละเราก็เริ่ม อู้ ดีนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีทางไม่ได้มีทางไม่มีทางกินเราหรอก อ่ะ โอเคถือว่าผ่านละอย่างงี้ อ่ะครับเราก็จะเริ่มสร้างบ้านกันเลยแล้วกันเนาะ วะ ช่างมันไม่เป็นไรพลาดนิดเดียวนะครับผม อ่า บ้านเราไม่ต้องใหญ่มากบ้านเราไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมประมาณหนึ่งอะประมาณหนึ่ง ตรงนั้นตีออกเท่าไหร่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าใช่ไหมเราก็ขอตีตรงนี้ออกห้าแล้วกัน นะครับผม โอเคครับ ก็ คือคลิปมันสั้นมากนะครับ วันนี้ก็ บอกเลยว่าเราไม่สามารถทำฟาร์มข้าวหรือฟาร์มอะไรได้นอกจากตรงนี้เนาะเรายังไม่มีน้ำนะครับ ปัญหาคือยังไม่มีน้ำต้องเป็น phase ประมาณ phase ที่ สามของ one block นะครับ ถึงจะหาน้ำได้ ไม่ก็ เราต้องหาดินเหนียวอะแล้วไปเผา ถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะได้เป็นอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็เอาอิฐบล็อกอะมาทำเป็นตัวของ อ่า เหมือนเหมือนโอ่งอะเหมือนโอ่งใส่น้ำอะแต่ว่าโอ่งจะใส่น้ำเราจะใช้ใบไม้แทนนะครับ เพื่อทำให้ใบไม้เนี่ยเป็นน้ำเนาะแต่ทีนี้มันทำไม่ได้ไงนะครับผม <laughs> อ่ะก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำบ้านแทนนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านเนาะก็ เวลาถึงเวลาแล้วก็แค่ปิด ตรงนี้ อ่า แค่นั้นพอ นะครับ ถือว่าแค่นี้แหละเนาะ สำหรับฐานการทำบ้านนะครับผม จากตอนแรกสู่ทำฟาร์มกลายเป็นบ้านนะครับผมดังนั้น บอกเลยดังนั้นแต่สิ่งที่ผมดูแล้วมันผิดปกตินะครับ ก็คือดวงอาทิตย์นะครับ เพราะดวงอาทิตย์ไม่ตกเลยไม่มีการเคลื่อนที่ นะครับขนาดเราจ้องเงี้ยมันยังไม่เคลื่อนเลย มันชักมีสิ่งผิดปกติแล้วล่ะ <laughs> นะครับ อ่ะ ก็ยังไม่ทราบนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครจะมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม